ให้ภรรยาช่วยเลือกด้วย
เลือกแบบเป็นแว่นกันแดดที่มีค่าสายตา
เราอยากได้แว่นที่มันค่อนข้างจะแฟชั่นบ้าง Progressive มันใช้ง่ายตอบโจทย์ในไลฟ์สไตล์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Moshi Optic อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาดูวิธีการตัดแว่นกันนะคะ แต่วันนี้พิเศษกว่าทุกวันเลย เพราะว่ามีพี่ตั๊กและพี่ป๊อกมาตัดแว่นใหม่ด้วย step แรกนะคะ ก็ไปเลือกดูกันก่อนเลยว่า กรอบแบบไหนเข้ากับหน้าเราหรือว่าสไตล์ไหนที่เราชอบ เพราะที่นี่นะคะ มีให้เลือกเยอะมากๆ ถ้าใครมีคนมาช่วยเลือกก็ดีเลย step ต่อมานะคะ จะเป็นการกรอกประวัติ อันนี้นะคะให้กรอกประวัติคร่าวๆค่ะ แล้วก็ step ที่ 3 นะคะ จะเป็นการวัดสายตานะคะ โดยนักทัศนมาตรนะคะ และมาปรึกษากันว่าอยากจะได้เลนส์แบบไหนค่ะสำหรับพี่ตั๊กและพี่ป๊อกนะคะ จะเลือกเป็นเลนส์คนละแบบกันเลยค่ะ และ step ที่ 4 ค่ะ เป็นการวัดหรือ fitting จุดประกอบตานั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการวัดความโค้งเทห่างหน้าแว่นนะคะ เพื่อให้ได้เลนส์เฉพาะบุคคลค่ะ
คะว่าหลังจากพี่ป๊อกกับพี่ตั๊กได้ตรวจวัดสายตาแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ของพี่ว่าโอเคนะคะก็คือตรงตามที่เราต้องการเพราะว่าธรรมดาแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ใส่แว่นสำหรับอ่านหนังสือแต่ว่าเป็นคนที่ใส่แว่นเพื่อที่จะมองไกลๆซะมากกว่าแล้วตอนนี้มันก็คืออยากมองไกลชัดขึ้นแล้วก็เป็นคนติดแว่นกันแดดก็เลยวันนี้ก็เลยเลือกแบบเป็นแว่นกันแดดที่มีค่าสายตานิดหน่อย
สำหรับผมเป็นคนที่สายตายาวปกติครับเวลาเราใส่แว่นเนี่ยเรารู้สึกว่าด้วยความที่วัยเราด้วยนะเราอยากได้แว่นที่มันค่อนข้างจะแฟชั่นบ้าง แล้วก็มีรูปลักษณ์ที่แบบว่าใหม่เข้ากับสไตล์ที่แบบเป็นตัวเราเองด้วยแล้ววันนี้ก็ได้กรอบแว่นที่ดูได้ถูกใจให้ภรรยาช่วยเลือกด้วยก็
เพราะว่าอย่างพี่ตั๊กอะข้อแม้ค่อนข้างเยอะก็คือเป็นคนที่ไม่ค่อยระวังต้องน้ำหนักเบาเพราะว่าพี่ตั๊กใส่ติดหน้าตลอดเวลาก็เลยคิดว่าที่นี่ก็มีให้เลือกสรร
ใจติดตลอด รูปแบบก็สวยแล้วก็จริงๆแล้วค่าสายตาก็แม่นเป๊ะ
แล้วทำไมพี่ตั๊กถึงเลือกใส่ Progressive คะแล้วหลังจากใส่แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆต้องบอก Progressive มันใช้ง่ายครับสะดวกคล่องมันสามารถเดินทางไปได้ทั่วทุกที่ตอบโจทย์ในไลฟ์สไตล์ครับจะอ่านหนังสือก็ได้จะใช้มองไกลก็ได้คือไม่ต้องขยับขึ้นขยับลงแล้วรูปแบบการ ยืดตัวก็ดูดีครับทำให้บุคลิกเราก็เปลี่ยนไปแล้วก็ใส่ออกรายการได้ด้วย
แล้วในช่วงแรกๆที่เริ่มใส่ Progressive อะค่ะปรับตัวยากไหมคะ
เริ่มแรกๆก็อาจจะมีหน่อยนะครับในเรื่องของอาจจะ balance ของตัวหรือว่าอาจจะมองแล้วอาจจะมีเวียนหัวบ้างแต่ว่ามันใช้เวลาไม่นานครับพอเรารู้แล้วเนี่ยเราก็จะปรับตัวได้เร็ว ครับ
หลังจากวัดสายตาเรียบร้อยนะคะ ทางร้านก็จะส่งให้กับทางแลบนะคะ ในการผลิตเลนส์ตรงนี้ประมาณ 7-14 วันนะคะ เมื่อได้รับเลนส์แล้วก็จะนำมาฝุ่นประกอบ แล้วก็เช็คคุณภาพนะคะ ก่อนที่จะแจ้งกับลูกค้าค่ะ Step ถัดมานะคะจะเป็นการทดลองเลนส์นะคะ ตรงนี้ถ้าลูกค้าสะดวกเข้ามารับด้วยตัวเองนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่หรือว่านักทัศนมาตรนะคะ คอยให้คำแนะนำหรือมีวิธีการมองนะคะ สอนให้กับลูกค้าค่ะ เพื่อให้ปรับตัวได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าลูกค้านะคะไม่สะดวกเข้ามารับด้วยตัวเองก็สามารถเรียก Messenger นะคะมารับได้ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำไปอีกทีหนึ่งค่ะ ว่าจะต้องปรับตัวยังไงนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ตั๊กและพี่ป๊อกมากๆเลยนะคะ
ครับสำหรับ Moshi Optic นะครับต้องบอกว่าเขามีหลายสาขาเนาะครับแต่เรามาที่นี่ก็แจ้งวัฒนะ
ใกล้บ้านหน่อยนะคะแล้วก็สะดวกสบายค่ะ
ใกล้บ้านนะครับ คือผมชอบด้วยตรงนี้ก็เดินเล่นได้ด้วยมีมุมให้เดินเล่น
อืม อื
สบายๆครับแล้ว
และที่สำคัญคือมีแว่นให้เลือกเยอะมาก
ใช่
ก็คือแบบหน้ารูปทรงแบบไหนหรือว่ากรอบแว่นแบบไหนที่เราต้องการที่นี่ก็มี แล้วก็มีนักทัศนมาตรที่คอยดูแลเรานะคะ ตอบความต้องการเราได้ทุกอย่าง ถามคำถามในสิ่งที่บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำแต่พอถามมาแล้วก็ลองเทสดูแล้วว่าเอออันเนี้ยแหละมันใช่อย่างที่เราต้องการจริงๆที่นี่เนี่ยมีที่ปรึกษาที่ทำให้เรารู้สึกว่าการใส่แว่นสักหนึ่งอันเนี่ยมันจะต้องเป็นสิ่งที่สบายแล้วก็ตอบโจทย์เรามากที่สุด
รู้สึกแบบพอดีกับตาไหมคะ
ดีค่ะ
มีอาการมึนหัวอะไรไหมคะ
เออก็ชัดดีนะคะคือ ไม่มีมึนหัวก็อาจจะปรับนิดหน่อยค่ะเพราะว่าเพิ่งใหม่ๆด้วย
ออกไปนอกอาคารก่อนไหมคะ
เออปิดไฟไหมคะ เดี๋ยวเครื่องจะช็อต
ออกไปนอกอาคาร